กว่านะ
ล่าสุดเอ่อคู่กรรมใช่ไหมฮะ
เพิ่งครบรอบไปสักพักหนึ่งค่ะ
ครบรอบเอ่อ anniversary พอดี ปีหนึ่งปีนิดๆพอดีครับ
ตามคำเรียกร้องของ
ตามคำเรียกร้องก็คืออินสตาแกรมของพี่บอยหรือว่ากระแสที่พี่บอยได้ยินต่างๆเนี่ยเอออยากให้บี้กับหนูนากลับมาเล่นอีกสักครั้งหนึ่งตามภาษาคู่จิ้นที่แฟนๆชอบอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ได้เวลาประจวบเหมาะพอดีประกอบกับมีละครที่เหมาะสมพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาจิ้นกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับเป็น romantic comedy ครั้งที่แล้วคู่กรรมก็อาจจะค่อนข้างที่พีเรียดซีเรียสนิดหน่อยนะฮะอันนี้ก็เป็น romantic comedy สนุกสนานอุ้ยคนเรื่องนี้ครบรสครับ
ค่ะ
ตั้งแต่บทตอนแรกมานี่ครบรสแน่นอนเปรี้ยวหวานมันเค็มกุจุกกุจุกเยอะ
กุจุกกุจุกไม่มี
เอ่อชื่อโน้ตครับเป็นนักเขียนการ์ตูนนะฮะเราก็คบหาอยู่กับแป้งนะครับอยู่กับแป้งแป้งในเรื่องชื่อแพท คบหากันแล้วก็มีปัญหาอะไรเงี้ยจะเลิกกันแต่ว่าเลิกกันไม่ได้เพราะว่าโฆษณาก็มาจ้างเล่นคู่กันเนี่ยซื้อเป็นแพ็คคู่สิบล้านยี่สิบล้านหลายตัวเลิกกันเดี๋ยวก็แบบสัญญานะก็ต้องเสียค่าปรับเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะจัดงานแต่งงานขึ้นมาสักงานหนึ่งเพื่อจะการ confirm ว่าเรารักกันจริง
อืม
นี่ ทำงานอยู่ที่เอ่อ wedding นะฮะ เป็น
Wedding Wedding Studio and Organize ค่ะ
wedding studio เป็น organize อะไรเงี้ยทำ create งานต่างๆก็มาเจอกันอะไรเงี้ย ก็ด้วยความขี้สงสัยของเขาอ่ะที่รักกันจริงหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้มาสอดมาแทรกไปไปมาๆก็เริ่มมีกุ๊กกิ๊กระหว่างผมกับเขาละนี่นี่และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับ
ค่ะ สนุกดีค่ะ ก็เหมือนโตขึ้นเนาะก็เล่นเป็นอ่า organize ด้วยจัดเกี่ยวกับ wedding อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ก็เหมือนได้รับบทใหม่อีกแบบนึง ก็มาจากคราวที่แล้วเนาะที่ก็ได้เห็นเราสองคนในแบบดราม่าดราม่าค่ะนี้ก็มาดูแบบ comedy สนุกสนานบ้าง ค่ะฝากนะคะ เรื่องจัดรักด้วยนะคะ เราสองคนก็กลับมาพบกันอีกครั้งยังไง ก็ฝากแฟนๆเนี่ยช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนทั้งคู่ด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะกุ๊กกิ๊กงกเงกเลย
ได้ครับประมาณ ปีหน้าต้นต้นปีหน้าครับทางช่อง
ค่ะ
วัน เอช ดี แน่นอนครับจัดรักฮะ
ค่ะ ค่ะ